สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ชม ปลารมควันนะครับ ทำปลารมควันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆสังเกตดูปลาตัวนี้ไหม้เลยนะครับ เพราะว่าผม เร่งไฟไปหน่อยนะครับ เหมือนเราทำ YouTube นะครับ ถ้าเราเร่งเกินไปเนี่ย มันก็จะออกมาไม่ค่อยจะได้ดีนะครับ YouTube มันจะมีจังหวะกับเวลาของมันนะครับ เพื่อนๆต้องหัดสังเกตดูนะครับ เป็นผมเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ในคลิปเก่าที่ผม ทำซ้อนไว้นะครับ เราก็ควรที่จะระบุเวลาในการอัปโหลดในการขึ้นไลโอเพื่อควันเขาตาแสบเลย ให้มันแน่นอนนะครับ YouTube ก็จะจัดตารางเวลาให้เราด้วย แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ทำงานไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยแบบไม่แน่นอนนะครับ ก็ลงไปแบบ เพื่อเพื่อนๆมาดูบ้างอะไรบ้าง จะได้ไม่หายจากนา YouTube แค่นั้นเอง ถ้ามีเวลาแน่นอนนะ โอ้โห หมดเลยเห็นไหม ตายหมดเลย